ของขุนแผนเชนชีวรบัญชา คุกน่ากลัวเพราะมันน่าเบื่อ ไร้อิสรภาพ แต่ใครเขาจะขังเราได้ตลอด ความมุ่งมั่นของขุนแผนจากแดนบางขวาง 6 พฤษภาคม ทนายความเข้าไปเยี่ยมเชนชีวรบัญชาหรือขุนแผน นักกิจกรรมผู้ต้องขังคดีมาตรา 112 วัย 58 ปี ที่ถูกคุมขังเรือนจำกลางบางขวาง ขุนแผนถูกจำคุกตั้งแต่กลางปี 2567 แม้เผชิญกับข้อจำกัดด้านสุขภาพทั้งอาการชามือสั่น จากภาวะสมองส่วนควบคุมเสื่อม รวมถึงความต้องพึ่งพายาหลายชนิดเป็นประจำ ขุนแผนยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในอุดมการณ์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้ร่างกายอ่อนแอ ขุนแผนกลับพบความหมายใหม่ของชีวิต ผ่านการต่อสู้เพื่อสังคม และยืนยันว่ายังคงคิดถึงการเคลื่อนไหวเช่นเดิม สะท้อนให้เห็นถึงพลังของอุดมการณ์ ปรัชญาชีวิต ช่างแม่งใครจะขังเราตลอด ที่ช่วยให้เขาลังรักษาอิสรภาพทางความคิดท่ามกลางสภาวะที่ถูกคุมขัง เสียงประกาศดังขึ้นในแดนหนึ่งไม่ต้องเรียกซ้ำ ขุนแผนก็เตรียมตัวแล้ว เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่รอเขาก็ปรากฏตัวที่ห้องเยี่ยมในชุดสีฟ้ากางเกงสีดำขาสั้น แมสปิดบังใบหน้าไว้บางส่วน ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรหรือไม่ ทนายความถาม อุทธรณ์ของตนเองเมื่อไหร่ศาลจะตัดสิน ใช้เวลานานแค่ไหน โลกของเขาตอนนี้ต้องรอคอยท่ามกลางความไม่แน่นอน มือของขุนแผนยกให้ดูมีอาการสั่นเล็กน้อยแต่สั่นต่อเนื่อง เขาบอกว่าเหตุน่าจะมาจากสมองส่วนที่ควบคุมมันตาย เขาอธิบายถึงอาการชาที่และสั่นที่เกิดขึ้น และต้องใช้ยาประคับประคองอาการ 1. วิตามินเม็ดสีส้มจำไม่ได้ว่าเป็นวิตามินอะไร ยาบำรุงเลือด ยาสลายลิ่มเลือด เขานับยาทั้งหมดอย่างเป็นระบบเหมือนกับนับวันเวลาที่ต้องใช้อยู่ในเรือนจำ ยาใกล้หมดเดือนหน้าน่าจะได้พบแพทย์ชีวิตถูกแบ่งเป็นห้วงสั้นๆแค่นั้น ความคาดหวังถูกจำกัดให้เล็กลงเพื่อไม่ให้ผิดหวังมากเกินไป แต่ก่อนตอนที่ผมยังอยู่นครปฐมผมไม่ค่อยได้ตามการเมืองขนาดนี้ เขาเล่าถึงอดีตแต่ไม่ใช่ว่าไม่ตาม ผมตามบ้างแบบห่างๆ ต่อมาผมได้มาอยู่ย้ายมาอยู่แถวนนทบุรี ผมเห็นข่าวความขัดแย้งทางการเมืองตลอดถึงการรัฐประหารที่เกิดขึ้นผมรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรมเลย ความยุติธรรมเป็นเหมือนประตูที่เปิดออกสู่โลกแห่งการเคลื่อนไหว เขาเริ่มตามการเมืองอย่างเข้มข้น เข้าร่วมการชุมนุมและช่วยเหลือการชุมนุมอื่นๆจนนำพามาสู่กำแพงสี่เหลี่ยมแห่งนี้ ผมดีใจนะครับที่ได้รู้ว่ายังมีคนเคลื่อนไหวอยู่อย่างเพื่อนที่หน้าศาลและอเล็กที่ยังทำไลฟ์อยู่หน้าศาลเขาพูดถึงมิตรสหายข้างนอก ผมออกไปเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิม ผมจะออกไปทำเหมือนเดิมเพราะมันต้องทำ ผมรู้สึกว่าหลายอย่างมันไม่ยุติธรรมนอกจากทุกอย่างมันเหมือนเดิมถ้าเราเพิกเฉย ความเปลี่ยนแปลงก็มาช้าผมเชื่อว่าประเทศนี้เปลี่ยนแปลงได้แต่ต้องใช้เวลาหน่อย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการค้นพบตัวเองของขุนแผน ในวัยที่ชีวิตน่าจะพ้นการต่อสู้ แต่เขากลับพบว่าการต่อสู้ เพื่อสังคมคือการค้นพบตัวตนที่แท้จริงผมรู้สึกว่าการที่ได้ผมทำอะไรเพื่อสังคมอย่างนี้ มันคือการค้นพบตัวเองมันทำให้ผมมีคุณค่า เขาทบทวนชีวิตที่ผ่านมาผมเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะกับคดีส่วนตัวมันทำให้ผมคิดได้ว่าไม่ควรเสียเวลากับคดีส่วนตัวนานขนาดนั้นเลย ตอนนี้ถ้ามีอะไรอยากทำผมก็จะทำ สำหรับผมคุกมันน่ากลัวเพราะ